โรงเรียนวัดสะแก สวัสดีครับ
โรงเรียนวัดสะแก ตั้งอยู่เลขที่ 42 หมู่ 2 ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1 มีพื้นที่จำนวน 3 ไร่ 1 งาน 12 ตารางวา อยู่บริเวณวัดสะแก มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน เป็นแหล่งอุตสาหกรรม พระครูสง่า เกษมสุข เจ้าอาวาสวัดสะแก ผู้ก่อสร้างอาคารเรียนหลังแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2506 ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนดีมีความสุข ดั่งปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกสมิตปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน เขียว ขาว อัตลักษณ์ของโรงเรียน สืบสานวัฒนธรรมไทย ยิ้มใสไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน วิชาการดี กีฬาเด่น เน้นเทคโนโลยี ผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวสุทธิลักษณ์ สายนาค โรงเรียนวัดสะแก เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน นักเรียนจำนวน 150 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดสะแก จัดสภาพแวดล้อมให้สะอาด บรรยากาศร่มรื่น มีสวนหย่อมสวยงาม ปลูกต้นไม้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ แก้ไขปัญหาร่วมกัน ทำให้โรงเรียนพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องในทุกๆด้าน ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนความรู้ในด้านต่างๆ ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน เช่น ดนตรี กีฬา อาชีพ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การแข่งขันทักษะทางวิชาการ สามารถสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับชาติ ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา IQA Award ระดับดีเด่นขนาดกลาง ปีการศึกษา 2565 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมศึกษา บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 รางวัลส่งเสริมการจัดกิจกรรมในโครงการสรรสารปันประสบการณ์อ่าน ปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนได้รับรางวัลศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคกลางและภาคตะวันออก จังหวัดราชบุรี การแข่งขันแอโรบิก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 รางวัลเหรียญทอง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนเป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 18 ปีการศึกษา 2566 ระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เด็กหญิงสรชา รัตนจันทร์ เป็นผู้สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในความสามารถด้านการอ่าน จากการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เด็กหญิงธันดาทองน้อย ได้ร่วมกิจกรรมในโครงการสรรสารปันประสบการณ์อ่าน ปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สร้างคนเก่งให้เป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า พัฒนาผู้เรียนให้เรียนดีมีความสุข ก้าวทันเทคโนโลยี น้อมนำศาสตร์พระราชา บนพื้นฐานความเป็นไทย ด้วยความเสมอภาคอย่างยั่งยืน ภายใต้การบริหารตามหลักธรรมาภิบาล